สวัสดีครับผมนายจิตติยุทธ์ สนั่นนามนะครับวันนี้มาเรื่อง present เรื่องงานวิจัยนะครับการพัฒนา กิจกรรมการเรียนรู้นะครับ เรื่องปริพันธ์ของฟังก์ชัน พีชคณิตนะครับและความพึงพอใจ ในการใช้การจัดการเรียนรู้โดยเทคนิคแบบ แอล ที ก็คือ เทคนิคแบบมีส่วนร่วมนะครับของวิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ตั้งปีการศึกษาก็คือ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ ประเด็นการนำเสนอวิจัยนะครับก็คือมีวัตถุประสงค์กรอบแนวคิดประชากร ผลการวิเคราะห์ สรุปผลและ ข้อเสนอแนะ วัตถุประสงค์การวิจัยนะครับก็คือหนึ่งนะครับ เพื่อ ศึกษาผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้นะครับของวิชาแคลคูลัสเรื่องปริพันธ์ของฟังก์ชันพีชคณิตนะครับโดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือนะครับ ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่ง ห้อง หนึ่งทับสิบสองนะครับแล้วก็ สาขางานก็คือเทคนิคเครื่องกล สองก็คือเพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษานะครับ ของการใช้ การร่วมมือแบบ แอล ที ทีนี้มาดูกรอบแนวคิดนะครับในการวิจัยก็คือตัวแปรต้นก็คือการ เรียนการสอนโดยใช้เทคนิค การเรียนรู้แบบร่วมมือนะครับ ตัวแปรตามก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ครับเรื่องปริพันธ์ของฟังก์ชันพีชคณิตนะครับสองก็คือความพึงพอใจของนักศึกษาในเรื่องปริพันธ์ของฟังก์ชันพีชคณิต ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับประชากรก็คือ นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับปีที่สองกำลังศึกษาอยู่ในภาคเรียนที่สอง สองห้าหกห้าวิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์จำนวนสิบห้องนะครับนักศึกษาทั้งหมดมีจำนวนสามร้อยสามสิบแปดคน ส่วนกลุ่มตัวอย่าง ก็คือ นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่สองเหมือนกันนะครับภาคเรียนที่สองเหมือนกันวิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์นะครับโดยเลือกแบบเจาะจงเลยก็คือห้อง สองทับหนึ่งนะครับจำนวนสามสิบห้าคน ผลวิเคราะห์และตารางสำคัญ นะครับตารางที่หนึ่งก็คือแสดงผลคะแนน ทดสอบระหว่างเรียนและหลังเรียนจะดูว่า ระหว่างเรียนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือก่อนที่นักศึกษาจะได้รับเข้าสู่ระบบ แอล ที เนี่ย ก็คืออยู่ค่าเฉลี่ยคือ สี่จุดเก้าเจ็ด นะครับคิด เอส ดี ค่าเบี่ยงเบนก็คือ ศูนย์จุด แปดเก้า นะครับแล้วคิดร้อยร้อยร้อยละก็คือ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ส่วนหลังเรียนนะครับได้ได้ใช้การสอนแบบ แอล ที ไปเรียบร้อยนะครับจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมีความ มีค่าสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีนัยสำคัญทางสถิติก็คือ จุดห้าศูนย์ นะครับ คราวนี้มาดูตารางที่สองนะครับความพึงพอใจของนักศึกษาจะเห็นได้ว่า มีประเด็นประมาณห้าประเด็นนะครับ แล้วก็ นักศึกษาได้มีการ ตอบแบบสอบถามมาเนี่ยเราก็เอาตารางพวกนี้มาวิเคราะห์นะครับจะเห็นได้ว่า เมื่อประเด็นทั้งห้าเนี่ย ให้นักศึกษาแสดงความพึงพอใจ จะเห็นได้ว่า โดยรวมเนี่ยการสอนแบบ แอล ที เนี่ยเด็กจะชอบมากนะครับก็คืออยู่ในระดับมากที่สุดผลการประเมินนะ สรุปผล และการพัฒนาต่อยอด หนึ่งก็คือผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียนรู้วิชาแคลคูลัส เรื่องปฏิพันธ์ของฟังก์ชันพีชคณิตนะครับโดยใช้เทคนิค แอล ที ของห้องปวส ปีที่สองนะครับ ห้อง สองทับหนึ่ง สาขางานเทคนิคยานยนต์วิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์ พบว่านักศึกษาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยคะแนน ทำแบบทดสอบ ก่อนเรียนเนี่ย มีค่าเฉลี่ยก็คืออยู่ที่ สี่จุดเก้าเจ็ด คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง และค่าเฉลี่ย หลัง จากการทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับจะเห็นได้ว่า มีค่าเฉลี่ยที่ดีขึ้น อยู่ที่ แปดจุดแปด นะครับคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปด นะ สรุปได้ว่าจากการทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนเนี่ย นักศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในการทำแบบทดสอบหลังเรียนสูงขึ้นนะก่อน เรียน สองก็คือ ผลการประเมินความพึงพอใจของนักศึกษา โดยใช้เทคนิค การเรียนรู้แบบร่วมมือ สำหรับนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงเนี่ยของเทคโนโลยียานยนต์นะครับชั้นปีที่สองนะครับห้อง สองทับหนึ่งเนี่ย มีความพอมีความพึงพอใจเนี่ยอยู่ระดับ สี่จุดห้า นะครับอยู่ระดับมากที่สุด เมื่อพิจารณาเป็นรายข้อนะครับ ก็ข้อที่มีค่าเฉลี่ยสูงที่สุดนะครับ ก็คือนักศึกษาเกิดการเรียนรู้ได้ง่ายนะและสามารถจดจำได้นาน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้า จุด ห้า นะครับ อยู่ในระดับดีมาก ข้อเสนอแนะนะครับมาดูข้อเสนอแนะทั่วไปนะครับการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิค แอล ที เนี่ยหรือแบบร่วมมือเนี่ย ผู้สอนเนี่ยควรมีความ ต้องสร้างประสิทธิสัมพันธ์นะระหว่างนักศึกษา ผู้เรียนเนี่ย จะได้มีการเกิดการกระตือรือร้น ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนเนี่ย หรือเอาง่ายๆว่ามันจะได้สนุกขึ้นนะ สองก็คือการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิค แอล ที เนี่ยหรือร่วมมือเนี่ย ผู้สอน จะต้องจำจะต้องทำนะครับ คำนึงถึงความสอดคล้องระหว่างเนื้อหา และช่วงเวลาในการ จัดกิจกรรมการสอนเนี่ยให้เหมาะสมนะครับ ถ้าไม่เหมาะสมอาจจะ มีความเสียหายต่อในรายวิชานั้นๆ ต่อไปนี้มาดูข้อเสนอแนะนะครับในการทำวิจัยครั้งต่อไป หนึ่งก็คือ ควรมีการศึกษาการจัดการเรียนการสอนเนี่ยใน ระบบ แอล ที นะครับก็คือมีความร่วมมือเนี่ย ก็คือให้เปรียบเทียบนะครับกับเนื้อหาในรายวิชาเดียวกันนะและกลุ่มตัวอย่างเดียวกัน เพื่อให้มีการ ปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ สองก็คือ การจัดไอการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิคเนี่ย แอล ที เนี่ยนะครับ ก็คือให้ ให้นักศึกษาเนี่ยในเทคนิคยานยนต์เนี่ย สาขางานสาขางานก็คือเทคนิคยานยนต์เนี่ยมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นและมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเนี่ย นักศึกษาเนี่ยครับ หรืออาจารย์เนี่ยควรที่จะใช้ ระบบ แอล ที เนี่ยสอนในวิชาอื่นๆด้วยนะครับเพื่อให้นักศึกษามีความ สนุกนะครับจดจำได้ง่ายนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการเรียนการสอนของเราด้วย ขอบคุณครับจบขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตาม วิจัยครั้งต่อไปด้วยนะครับ